Going under, oh.
เฮ้ยไฮสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยมาเปิดคลิปดึกๆเลย เปิดคลิปกลางดึกนะ เปิดคลิปกลางดึก เราจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ
ตั้งแคมป์ที่ไหน
ที่หาดอ่าวมะนาว
<laughs> วันนี้ได้ไปแคมป์สักทีเนาะ ไปกันกี่คนคะคุณน้อง
3 คน
3 คน
ไปกัน3คนดูของในรถ เห็นไหม นี่ ไป เมื่อกี้ฝนตกนะ ตอนนี้ไม่รู้ <laughs> ไปแบบดึกๆเนาะ
ไปกัน
ตอนเย็นเราไม่ทันเราไม่ว่าง ตอนเย็นเราขายของ เราก็เลยต้องไปกลางดึกแบบนี้นะคะ ไป นี่นะคะ กำลังเตรียมของนะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ของของเรา ฝั่งนู้นก็จะเป็นหาดนราทัศน์นะ ฝั่งนู้นฝั่งที่เห็นไฟอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าเราอยู่ฝั่งหาดอ่าวมะนาวนะ นี่ตอนนี้นะคะ ประมาณ 80% แล้วนะ นี่เริ่มกางเต็นท์แล้ว มีเต็นท์อีกอันข้างนอกนะ มีเต็นท์ใหญ่อันข้างนอกกันกลัวฝนตก ใช่แล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อะไรล่ะ จุดไฟกันก่อนนะ
ใช่ อันนี้เราต้องตั้งตรงนี้นะ
ตั้งเตาจุดไฟกันก่อน โอเค ได้ แล้วเดี๋ยวจะทำเป็น นั่นได้เลย ทำเป็นโต๊ะ ในนั้นก็มีของเยอะเลย ไหนดู อะไรมั่ง เชือกฟางสำคัญอยู่เหมือนกันนะ
เชือกฟางนะครับ
แล้วก็อะไร
ขนมกล้วยทอด
นม เด็ส่องให้หน่อย ข้างใน นี่มีจาน มีเคียง มีแบบอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะ
มีค้อนด้วย
มีค้อนด้วย <laughs> เนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอไป
ไมโลด้วย
จุดไฟกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
มีถั่วด้วย
นะครับ ภรรยาก่อไฟนะครับ วันนี้เราจะได้กินไหมครับ
ได้สิ
ได้สิ ได้ใช่ไหม
ได้สิ ไม่ได้วันนี้ก็พรุ่งนี้ละกัน
โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศ ริม แม่น้ำบางนารานะครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
นี่เอามะนาว
ตรงนี้อ่าวมะนาวแต่ว่าแม่น้ำนี่เป็นแม่น้ำบางนาราเขาเรียกว่านะคน
ชื่อของมัน
นาราเรียกว่าแม่น้ำบางนารานะครับ นี่ครับเต็นท์ เด็กนะครับจุได้3คน
นี่มีน้องเต่าด้วย
นี่น้องเต่าด้วย พาน้องเต่ามาด้วย
น้องเต่ากับน้องหมี
โอ้ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ฝนพรำพรำกับกลิ่นปลาเผาช่วยหอมหอม
ไปกันไอ้แก่
ตอนนี้อยากกินขนมจ
tiga dua tiga
หัวเลยี
น
dua dua.
หอมหอมแต่ตอนนี้อยากกินขนมจีน
Lady and gentlemen ตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้า
สุกเรียบร้อยแล้วครับ
นี
ว้าว
่ พร้อมกันหรือยัง
ว้าว
อะไรเด้ ลุยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เฮ้ย
เอ้าขนมจีนอีกอันนึงลืม ตั้งไว้ตั้งไว้
อันนี้ขนมจีนนะครับ เรากินเมี่ยงปลาเผานะครับ ค่ำคืนนี้เมี่ยงปลาเผา ขนมจีน บางเป็น
เอาเลยเด้
อุ้ยขอบคุณลุงช่องเอ้ย
อะไรapa lagi? ใหญ่ไปปะ
ตัวใหญ่
เฮ้ <laughs>
กินอิ่มแล้ว
อิ่มเวอร์เวอร์ <laughs> คืนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
บ๊ายบายฝันดีจ้า
ฝันดีจ้า พรุ่งนี้เจอกันนะ เช้าแล้วนะคะทุกคน
ปัง
<laughs> หน้าบวมเลย <laughs> นี่แค่ <laughs> บรรยากาศที่นี่สวยมาก
ใช่
เมื่อคืนไม่เห็นนะมันดึกแล้ว ตอนนี้กำลัง
ต้นน้ำ
ต้มน้ำอยู่นะ
รอกาแฟร้อนๆ
<laughs>
ไปดูบรรยากาศไหมข้างๆริมน้ำ
บรรยากาศเช้าๆนะ เออ ไป
เป็นกี่ก็ ตรงนี้ก็เป็น เรือคอนเละของชาวประมงนะครับ ตรงนี้จะเป็นหาดนาราทัศน์นะครับ หาดนาราทัศน์ ดูนางนะครับฟินมากเลย น้ำสุกหรือยัง
กำลังเดือดกำลังรอแป๊บหนึ่ง
กำลังเดือด
อีกนิด สบายไหมเมื่อคืนหลับ
โอ้ปวดหลังเลย
ไม่ค่อยได้หลับ <laughs> เสียงดังอ่ะรถ แบบรถเสียงดังรถไปมา
อ๋อ ปกติอยู่แล้ว เรานอนริมทาง
<laughs> อากาศดีมาก <laughs> ดู
ไอ้กาแฟ
ขอกาแฟค่ะใส่แล้ว ใส่แก้วให้แล้ว
Habis.
เติมน้ำอย่างเดียว
Buka tangan buku.
ขอแบบบุกกัวเด็กตังงอ อยากมาที่นี่อีก <laughs> รอบหน้าพามาอีกนะ นะ
ได้เลยจ้ะ
โอเคค่ะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วจ้า
กลับบ้านก็อย่าลืมเอา
<laughs>
ขยะกลับบ้านด้วยนะ
มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมเอาขยะกลับไปทิ้งที่บ้านกันด้วยนะ ไปเก็บ <laughs> เป็นไงบ้างคะคุณพี่
ก็ ง่วงนอนนะครับ
ง่วงนอนลูกจะได้นอนเหรอ
ชิวๆชิวๆครับ
ชิวๆ
หวังว่าเพื่อนๆจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อย่ากด dislike นะ
<laughs>
<laughs> โอเคนะ กลับบ้านได้แล้วนะ
ครับผม
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
<laughs>